เขารับปากกับกลุ่มกลุ่มทัวร์นั้นที่จะไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการเหมือนเอาเงิน จากทัวร์เหล่านี้มาใช้จ่ายทัวร์ที่เขาได้มีการกำหนดการไว้แล้วนะครับ
จะจะมีการถอดถอนใบอนุญาตทำทัวร์ของเขาป่ะฮะแล้วเขาจดถูกต้องใช่ไหมเนี่ย
จดถูกต้องครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของกรมกรมการท่องเที่ยวนะครับอันนี้เราก็จะประสานแจ้งให้กรมการท่องเที่ยวของการทททดำเนินการต่อไปครับ
ขออนุญาตนิดนึงครับในมุมถ้าในมุมผู้เสียหายหลายคนก็คงกังวลใจว่าจะได้เงินคืนหรือเปล่า อันนี้เราต้องประสานปปงหรืออะไรในการเอ่ออายัดทรัพย์หรืออะไรยังไงบ้างไหมครับในการคืนเงินให้กับผู้เสียหาย
ครับสำหรับในส่วนนี้นะครับ ในเรื่องของมาตรการทางแพ่ง นะครับในเรื่องของการนำทรัพย์มาคืนให้กับผู้เสียหายนะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการหนึ่งซึ่งที่เราแจ้งไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของการดำเนินคดีส่วนในเรื่องของการดำเนินการยึดทรัพย์นะครับในตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการสืบทรัพย์ สืบทรัพย์นะครับว่าทรัพย์สินเขามีอะไรบ้างนะครับ จากเบื้องต้นเนี่ยมีบ้านอยู่สอง
ชื่อเขาเปล่าชื่อชื่อเขาเปล่า
ชื่อชื่อเขาชื่อชื่อของของผู้ผู้ต้องหานะครับมีบ้านสองหลังแต่เราก็ต้องสืบทรัพย์เพื่อ ให้ทางส่งข้อมูลให้กับปปง นะครับเพื่อปปงจะตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วก็ บัญชีย้อนหลัง ว่าทรัพย์สินเหล่านี้เป็นทรัพย์ที่เข้าข่าย ในเรื่องของการกระทำความผิดมูลฐาน นะครับถ้าเข้าข่ายความผิดทางปปงก็ก็จะยึด และอายัดนะครับแล้วก็จะสู่กระบวนการเพื่อนำมาเฉลี่ยคืนให้กับผู้เสียหายต่อไปครับกระบวนการก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ
การที่ผู้ต้องหาเขาไม่หลบหนีแล้วเราจับได้ง่ายตรงเนี้ย เป็นความประสงค์ของของผู้ต้องหาป่ะจะได้ล้มบนฟูก
อันนี้ก็ เขาเขาก็คงหาทางหมายถึงว่าเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่คราวนี้เราก็ กลัวว่าถ้าเราไม่ดำเนินการจับกุมเนี่ยก็อาจจะหนีได้เหมือนกันครับเพราะผู้เสียหายจะมีเข้ามาเรื่อยๆ นะครับในเบื้องต้นถ้าถ้า ทุกท่านจะทราบก็คือว่าเขาพยายามไกล่เกลี่ยโดยไปที่สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเพื่อเพื่อจะให้แบบว่า เพื่อ บรรเทาความเสียหายนะครับ
ขอขอนิดนึงครับท่าน
ครับ
ที่ที่จับกุมนายอัจฉริยะพอดีเห็นว่าไปจับกุมหน้าประตูเรือนจำจังหวัดนนทบุรี อันนี้คือไปอายัดตัวต่อจากที่สภ.รัตนทิเบศหรือว่ายังไงอะ
ครับขออนุญาตนะครับเอ่อพอดีเป็นหมายจับคนละหมายหมายจับกันนะครับ ส่วนที่รัตนาธิเบศรนะครับเป็นผู้เสียหายเพียงรายเดียวนะครับความเสียหายแค่ หนึ่งแสน บาทนะครับแต่ผู้เสียหายหลักเนี่ยอยู่ที่อ่ากองบังคับกองบังคับการปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภคทั้งหมดนะครับครับเป็นคนละคนละคดีคนละหมายครับ ครับ
แต่แต่เป็น จากทัวร์อ้วนผอมเหมือนกันใช่ไหมแสน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับจริงๆใช่ครับก็อย่างที่ท่านผู้การนำเรียนให้พี่ๆสื่อมวลชนทราบนะครับว่าใครสะดวกที่สถานีตำรวจที่ใดครับก็ไปแจ้งที่ที่ตรงนั้นก่อนนะครับหรือที่ใกล้บ้านเขาก็ผู้เสียหายรายนั้นก็คงน่าจะไปแจ้งที่ที่อยู่ใกล้สถานที่ที่เขาสะดวกซะก่อนนะครับครับผม
ซึ่งผู้เสียหายเขาแยกไปไปไปแจ้งของเขาต่างหาก ท้องที่ สสรุปแล้วผู้เสียหายที่มาแจ้งมาร้องปคบรวมยอดจำนวนกี่คนมูลค่าความเสียหายเท่าไหร่
ตอนนี้คือ เรียนพี่ๆสื่อมวลชนครับตอนนี้มาทุกวันนะครับตัวเลขรันท่านผู้การให้รวมๆแล้วตอนนี้ จากหกสิบน่าจะเป็นร้อยกว่าครับมาทุกวันนะครับความเสียหายตอนนี้ก็ เกือบเกือบห้าสิบล้านครับครับผม เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็มานะครับเมื่อวานนี้ก็มามาทุกวันครับเราจัดพนักงานสอบสวนไว้รองรับอยู่แล้วครับ
มีมีใครมีคำถามไหมครับ ก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ผู้ผู้การใหม่มานี่คดีออกบานเลยนะเนี่ย แถลงทุกอาทิตย์เลย